โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมชาววัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับ ไอ ดี นี้นะครับ ทุกคนก็พี่ได้มานั่นเองนะครับผมเรามารีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ทุกคนก็ ก่อนไปดูนะพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวโค้ดจะเอาไว้ที่หน้าจอเลยแล้วกันนะครับ ทุกคน ก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับ ทุกคนแล้วก็วันนี้นะผมก็ ไอ ดี นี้นะผมพี่ได้มานั่นเองนะครับทุกคนก็นะผมเดี๋ยว ขึ้นให้ดูเลยละกันนะครับ ทุกคนแล้วก็มาทุกคน ไอ ดี นี้ผมก็จะมีปืนอัพเลเวลเจ็ดนะครับผมสามกระบอกเลยนะครับผมซึ่งจะมีนะครับผม ยู เอ็ม พี นี่นะครับผม ยู เอ็ม พี แล้วก็ ฟาร์มาร์อัพเลเวลเจ็ดนะครับ นี่อย่างตึงครับทุกคน แล้วก็จะมีนะครับผมซองยาว อัพเลเวลเจ็ดนะครับ ทุกคนแล้วอย่างตึงครับทุกคนดูดิ นี่ฮะ ก็นะครับผมมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ทุกคนก็จะมีหัว เขาเรียกหัวอะไรอ่ะหัว หัวจิ้งจอกสีแดงนะครับ ทุกคนแล้วก็ มีเอ้ยมีปืนอัพสี่กระบอกเลยเหรอทุกคน เฮ้ยตึงเกินทุกคน ปืนอัพเจ็ดสี่กระบอกนะครับ ทุกคน มีท่านี้ด้วยนี่ครับผมปานวารีกระบวนท่าที่หนึ่งนะครับ นี่อย่างเท่อย่างตึงครับน้องๆเก่งปีกนกเก่งปีกนกนะครับ ผมมีหมดเลยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่แบบว่าเออนะครับผมก็ นะครับผมลองไปจัดดูนะครับผมโอเค ก็พิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ทุกคนวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคนไงก็ฝากกดตามให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ไปก่อนเจอกันครับ